ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ใหม่โปรเทนไฮโปรตีนดูโอโปรตีน 35 กรัม ลองเลย มิวเอส The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต Bright ทั้งวัน glow ทั้งคืน KA Bright and Glow สวัสดีอันยองชิกะครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโร7 HD สรุปรีวิวแคปชั่นมวยที่น่าสนใจในศึก ONE ลุมพินี 128 นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ เป็นการป้องกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับนะฮะอายุห่างแค่ 4 ปี 17 กับ 21 ปีนะครับทางด้านของ 21 ทากุกา ทากะฮิวะนะครับ เจอกับนาวิท อูลาซาดีจากอัฟกานิสถานนะครับ โอ้โห อายุนะครับในพิกัดในรุ่น 139 ปอนด์ใครจะคว้าชัยริกกี้ซูผู้ชิกะมนทีจบแบบไหนครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในพยายามจะหวบนันทนั่งของ อูลาซาดีครับ โอ้โห อูลาซาดีถือว่าพยายามนะ พออูลาซาดีถือว่าพยายามจัดนะครับท่านด้านของ ทากะฮิวาโอ้โหโดนจุเลยครับ ไม่รู้จะเอาไงครับทางด้านของ อูลาซาดีครับแม่ต้ามาอยู่สุดท้ายก็อูลาซาดี ไม่รู้จะเอายังไงครับ แม่รัวเป็นพายุชุดใหญ่เลยครับ แม่เอางงกันทั้งประเทศเลยครับ โอ้จบเลยครับ ไม่รู้จะเอาเลยฮะ ขอโปะธงนั่นเองเลยดีกว่า โอ้ นึกว่าจะ ขอเวลานอกครับ แต่วันนี้ไม่ต้องขอเลยครับแหมนะฮะใช้เพียงไป 55 วิครับ ไม่ถึง1นาทีก็ซ้ำโอ้อาก็กลับขอโทษขอโกยนะ ทางด้านของ ทากุทากาฮิวะนะครับฮิวะถือว่าพยายามจะโอ้งงกันทั้งประเทศเลยครับ ไม่รู้จะเอายังไงนะฮะ มาดูภาษาครับนี่เตะ back kick ด้วยทางด้านของโอ้โหฮิวะพอจังหวะรัวครับ โดนจะเตะถีบจนปรีลำตัวนะฮะนี่ครับ back kick นี่ฮะฮิวะก็พยายามจะ ทำตัวดีเลยครับโอ้โหไม่รู้จะเอาปกธงตรงไหนครับกรรมการนะครับ ไม่ได้มาขอไม่นอกไม่ได้เผลอโดนกระจับครับ นี่เตะตวัด back kick ไปนี่ครับเผลอไม่ได้ทางด้านของ โอ้นี่นะ อูลาซาดีถือว่าไม่รู้จะเอาอูลาซาดีคงไม่รู้จะเอายังไงครับแม่ โอ้เอาแต่จ้วมเลยครับ แต่ไปเดียวครับ แต่โปะยกมือเลยครับโอ้สุดท้ายก็ อูลาซาดีก็ต้านไม่อยู่นะฮะอ่ะ น็อกยกแรกครับ ใช้เวลาไม่ถึง1นาทีก็ซ้ำนะฮะ โอ้ทากุทากะฮิวะเอาชนะ นาวิอูลาซาดีไปได้สุดมัน นี่คือช็อตเด็ดมวยและจอที่เทโร7 HD ครับบอกได้คะแนนว่าเอ้าปิดเกมเร็วจริงๆเนาะ